ตอนนี้เรามีแบตอยู่ 52% นะครับเจอสถานีชาร์จ Elex นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tesla Journey นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปดูกันนะครับ โดยปกตินะครับ เวลาเราจะเดินทางด้วยรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์ EV เนี่ยเราก็จะต้องมีการวางแผนล่วงหน้านะครับ มีการชาร์จไฟเอาไว้ล่วงหน้านะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูในสถานการณ์ที่เราไม่ได้วางแผนล่วงหน้านะครับ แล้วมีภารกิจด่วนที่ต้องเดินทางเนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 50% นะครับ ต้องเดินทางจากอยุธยาไปที่กรุงเทพนะครับช่วงกลางดึกนะครับ เราจะสามารถเดินทางด้วยแบตเตอรี่ 50% นะครับโดยไม่ได้แวะชาร์จนะครับ ไปกลับเนี่ยได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ วันนี้นะครับผมมีธุระด่วนที่ต้องไปทำที่กรุงเทพนะครับ แถวจตุจักรนะครับเมื่อวานผมก็ไม่ได้ชาร์จรถไว้นะครับ ตอนนี้แบตก็เลยเหลือประมาณ 52% เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแบตที่เหลือ 52% เนี่ยจะสามารถเดินทางไปกลับอยุธยาได้หรือไม่นะครับ ต้องแวะชาร์จหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้เรามีแบตอยู่ 52% นะครับสามารถวิ่งได้ระยะทาง 228 กิโลครับ เป้าหมายที่เราจะไปนะครับ 74 กิโลครับ เมื่อไปถึงนะครับแบตจะเหลือ 35% ครับตอนนี้มาถึงดอนเมืองนะครับ รถก็ไม่ติดนะครับ เราใช้ไฟไปแค่ 118 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายนะครับ ระยะทาง 67 กิโลครับ ใช้ไฟเฉลี่ยนะครับ 113 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับระยะทางที่วิ่งได้อีกนะครับ 170 แบตเตอรี่เหลือ 39% ครับ เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ เมื่อถึงบ้านนะครับ แบตเตอรี่จะเหลือ 27% ครับ ระยะทาง 67 กิโลครับ ตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็เหลืออยู่ 39% ครับ ระยะทางที่วิ่งได้นะครับ 170 กิโลครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วครับ ถ้ารถเคลื่อนที่ได้บ้างนะครับแบตเตอรี่ก็จะใช้พลังงานน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดรถติดนี่ขึ้นไปถึง 200 ถึง 300 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรเลยนะครับ เรามาแวะจุดพักรถนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่นะครับเหลือ 30% ครับ ระยะทางที่จะถึงบ้านนะครับอีก 21 กิโลครับ เจอสถานีชาร์จ ELEX นะครับ แต่เราไม่ได้ชาร์จครับ เรากลับไปชาร์จที่บ้านครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับแล้วครับ รถก็ค่อนข้างโล่งนะครับ มาแวะหาอะไรรองท้องนิดนึงนะครับ ระหว่างทางกลับบ้าน ครับก็เหลือแบตเตอรี่อยู่ 28% ครับ ขับได้อีก 124 กิโลนะครับ ระยะทางที่จะถึงบ้านนะครับก็อีก 14 กิโลครับ วันนี้นะครับตั้งใจว่า เข้ากรุงเทพไปนะครับ คงเจอรถ ติดแน่นอนนะครับ แต่ปรากฏว่า พอเข้าไปแล้วนะครับ เป็นเวลาค่อนข้างดึกก็เลยรถไม่ติดนะครับ ขับไหลไปเรื่อยๆนะครับ ขับได้สบายเลยทำให้ ประหยัดพลังงานนะครับ ใช้พลังงานไปแค่ 108 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับ ในขากลับ ขับมาแล้ว 54 กิโลครับ ถึงบ้านแล้วครับ แบตเหลือ 26% นะครับ หรือวิ่งได้อีกประมาณ 112 กิโลเมตรนะครับ ดีว่าตอนที่กลับมาเนี่ยผม เสียบหัวชาร์จเข้าไปนะครับทำให้ทริป reset ไป จริงๆทริปนี้นะครับ เนื่องจากว่ารถไม่ค่อยเยอะนะครับ ไปกลับเนี่ยทำให้ใช้ไฟไปประมาณ 117 วัตต์อาวต่อกิโลเมตร ก็ถือว่าไม่ได้กินไฟมากนะครับ แล้วก็ แบตที่เหลือนะครับ แบตที่เหลือ 52% เนี่ย สามารถเดินทางอยุธยาไปกรุงเทพ แล้วก็กรุงเทพกลับมาที่อยุธยาได้โดยไม่ต้องแวะชาร์จเลยนะครับ โปรดติดตาม Tesla Journey ในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ